หลายคนถามว่า โฟร์ทรี ชุดเนี้ยฉีดในมันสำปะหลังได้กี่ไร่ ถ้าเราเห็นมันสำปะหลังนะครับ ถ้าต้นเล็กก็ฉีดได้เยอะหน่อยประมาณ สามสิบ ไร่ แต่ถ้ามันโตแล้วเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบ ไร่เท่านั้น เพราะนั้นค่าเฉลี่ยของการใช้ โฟร์ทรี Booster คู่นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ต่อครั้งครับ ประหยัดมากครับ ต้องลองครับ
Wow.
หัวใหญ่ยาวได้น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์แป้งดีต้องคู่นี้ครับ
I can't lie to you.
หลายคนถามว่า โฟร์ทรี ชุดเนี้ยฉีดในมันสำปะหลังได้กี่ไร่ ถ้าเราเห็นมันสำปะหลังนะครับ ถ้าต้นเล็กก็ฉีดได้เยอะหน่อยประมาณ สามสิบ ไร่ แต่ถ้ามันโตแล้วเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ ยี่สิบ ไร่เท่านั้น เพราะนั้นค่าเฉลี่ยของการใช้ โฟร์ทรี Booster คู่นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ต่อครั้งครับ ประหยัดมากครับ ต้องลองครับ
Wow.
หัวใหญ่ยาวได้น้ำหนัก เปอร์เซ็นต์แป้งดีต้องคู่นี้ครับ
I can't lie to you.